ถ้าท่านไม่มีแนวคิดในเรื่องของการปรับ นั่นก็คือต้องใส่เกียร์ถอยหลังเหมือนกับคนอื่นๆต่อไป แต่คนอื่นที่อยู่มาก่อน สภาพแวดล้อมนั้นแตกต่างกับปัจจุบัน ที่ท่านรับ ฉะนั้นท่านก็อ่านไปข้างหน้าว่าข้าราชการอีกเจ็ดคนน่ะที่อยู่ในขณะนี้ ถ้าผมโดนขนาดนี้อีกเจ็ดคนถ้าไม่คิด จะโดนขนาดไหน ฉะนั้นถ้าหากเราเองเราทำการผ่าตัดในเรื่องของแนวคิด ในปัจจุบันเนี่ยใหม่ โดยเริ่มต้นจากสิ่งที่เราเคยทำเคยชิน กับการทำงานอย่างนี้มา ค่อยๆปรับทีละนิด ตามแผนตามระบบต่างๆที่ทางผู้บริหารของของของวชชน่านเนี่ยได้วางเอาไว้เนี่ย ผมคิดว่าผมมีความเชื่อนะว่าเราจะอยู่รอดปลอดภัยในอนาคตข้างหน้า โดยเฉพาะในเรื่องของของอ่าไอ้ตัวนี้ Logic Model ที่มันจะสอดคล้องกับในเรื่องของ Zero Budget มันจะสอดคล้องในเรื่องของแนวคิดในเรื่องของการทำงานในอนาคต